เหนื่อยกายต้องอดทน เหนื่อยกับคนต้องทำใจ เหนื่อยกับงานต้องสู้ไหว เหนื่อยหัวใจต้องปล่อยวาง เสียใจในตอนที่ผิด คิดได้ในตอนที่มันสาย คิดถึงในตอนที่เสียไป เสียดายในตอนที่จากลา เผลอโง่ในตอนที่โกรธ ขอโทษในตอนที่ช้า รู้ตัวในตอนหมดเวลา เห็นค่าในตอนที่จากไป ทุกชีวิตถูกลิขิตด้วยโชคชะตา บางครั้งอาจล้มลงบ้างจนจมน้ำตา แต่คงไม่ยากเกินกว่าหัวใจที่ยังคงแกร่งกล้า จะพยายามก้าวผ่านปัญหามันไป ไม่มีใครเกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ทุกคนต่างมีข้อบกพร่องของตัวเองตั้งแต่เกิดมา เราควรทำใจยอมรับข้อดีและข้อเสียของกันและกัน ดีกว่ามัวมองเห็นแต่ข้อเสียของคนอื่น เพื่อหยิบยกตัวเองขึ้นมาว่ามีข้อดีมากกว่าใคร ชีวิตคือข้อสอบ คำตอบคือโชคชะตา ศรัทธาคือแรงบันดาลใจ จิตใจคือเครื่องนำทาง ทุกอย่างคือไม่แน่นอน ไม่ว่าวันวานคุณจะเจอเรื่องร้ายอะไรมา แต่ถ้าวันนี้คุณยังตื่นลืมตา นั้นแปลว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ เรือที่ออกทะเล ปฏิเสธคลื่นลมไม่ได้ฉันใด ชีวิตของเราปฏิเสธอุปสรรคไม่ได้ฉันนั้น อดีตก็คือเรื่องเก่า อย่าเก็บมาเล่า อย่าเอามารื้อฟื้น ปัจจุบันไม่ใช่วันอื่น อย่ามารื้อฟื้น มันทำให้ดี อนาคตเป็นของพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ไม่ดี พรุ่งนี้จะดีได้อย่างไร อดีตอย่าเก็บมาใส่ใจ อนาคตถัดไปอยู่ที่ตัวเรา จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด จะได้ไม่เสียใจ หนีอะไรก็หนีไป วิ่งให้เร็วเข้าไว้ อาจจะหนีพ้น แต่หนีกรรมอันเกิดจากการกระทำของตน ต่อให้หนีจนสุดขอบฟ้า ก็ไม่พ้นอยู่ดี สุขก็ต้องการคนเคียงข้าง ทุกข์ก็ต้องการคนรับฟัง สิ้นหวังก็ต้องการคนปลอบประโลม เหนื่อยล้าก็ต้องการคนดูแล ยามอ่อนแอก็ต้องการกำลังใจ แล้วเมื่อไรจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เมื่อตอนที่นกยังมีชีวิตอยู่ มันจะกินมดเป็นอาหาร แต่เมื่อมันตาย มันก็จะถูกมดกินเป็นอาหารเช่นกัน ต้นไม้หนึ่งต้นสามารถทำเป็นไม้ขีดไฟได้เป็นล้านล้านก้าน แต่ไม้ขีดไฟเพียงหนึ่งก้าน ก็สามารถเผาต้นไม้ได้เป็นล้านล้านต้นเช่นกัน จงอย่ามองข้ามคนที่ด้อยกว่า เพราะหลงตัวเองว่ายิ่งใหญ่ อย่ามองข้ามลูกค้ารายเล็ก ไม่เห็นคุณค่าของพวกเขา เพราะสักวันหนึ่งเขาอาจเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราก็เป็นได้ อย่าคิดว่าเราแข็งแรงไม่มีวันป่วย เพราะอายุยังน้อย โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ แต่มีไว้ใส่คนตาย อย่าคิดว่าฉันรวย ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย สักวันเงินเพียง 1,000 อาจมีค่ามากมายในวันตกอับก็ได้ ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ เกิดได้ก็ต้องตายได้ ทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ต้องจำให้ขึ้นใจ อย่าหลงตน อย่าลืมตัว และที่สำคัญ ข้าจะไม่ประมาทกับชีวิตอีกต่อไป จะไม่ว่างแค่ไหน ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี แม้ว่าบางครั้งติดต่อเพื่อนได้ยาก แต่ก็ให้คิดถึงเสมอ กลางวันดื่มน้ำให้มาก กลางคืนดื่มน้ำให้น้อย วันหนึ่งดื่มกาแฟไม่ควรเกิน2 แก้ว เรื่องที่ควรลืม3 เรื่อง 1. ลืมอายุ 2. ลืมเรื่องที่ผ่านมา 3. ลืมเรื่องที่จะกล่าวโทษคนอื่น สิ่งที่ควรมีไว้4 อย่าง 1. มีคนที่รักคุณด้วยความจริงใจ 2. มีเพื่อนที่รู้ใจ 3. มีงานมีการทำ 4. มีบ้าน สิ่งที่ไม่ควรทำ6 อย่าง 1. หิวแล้วไม่ยอมทาน 2. หิวน้ำไม่ยอมดื่ม 3. ง่วงแล้วไม่ยอมนอน 4. เหนื่อยแล้วไม่ยอมพัก 5. ไม่สบายไม่ยอมรักษา 6. แก่แล้วค่อยคิดเสียใจ ความโกรธทำให้หัวใจทำงานหนัก ความรักทำให้หัวใจทำงานดี ความดีทำให้หัวใจนั้นพองโต ความโง่จะทำให้เสียหาย สิ่งที่สูงกว่าเงิน7อย่าง 1. การได้เกิดมาเป็นคน 2. การได้ยนศาสนา 3. การมีกัลยาณมิตร 4. การมีความสุจริตเป็นนิสัย 5. การมีใจปราศจากริษยา 6. การมีเวลาให้บุคคลอันเป็นที่รัก 7. การรู้จักคำว่าพอ ของมีค่า2อย่าง 1. สุขภาพกาย 2. สุขภาพจิต ทุกข์มี4ทุกข์ 1. มองไม่ทะลุ 2. สละไม่ลง 3. แพ้ไม่เป็น 4. ปล่อยวางไม่เป็น ทรัพย์สมบัติ6สิ่ง 1. ร่างกาย 2. ความรู้ 3. ความฝัน 4. ทัศนคติ 5. ความเชื่อมั่น 6. ความกล้าหาญ ข้อความดีๆจากเฟซบุ๊ก ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม